นี่ลูกกินกินก่อนนะลูก
มันจะเอา
น้ำ
นะเอาเดี๋ยว
อย่างเดียวเดี๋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 ยว
หวาน
ใจเย็นใจเย็นเอาไปครั้งเดียวนะลูกนะอันเดียวนะอันเดียวนะ
เดี๋ยว
พี่มนต์ยังไม่บนน้ำหวานเลย
ไอ้หวานโอ้ไอ้มน
ดูดิดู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 เรียกเลยมานี่มานี่เอาไหม พี่มนต์แกะเลยพี่มนต์แกะเลยค่ะ
ได้มือเดียวอ่ะเดี๋ยว
รหัสไปรษณีย์เมืองเลยอะไร
ก่อนนะลูกดูก่อนนะ
ทำไม
วันวันเอานี้ใช่ไหม
เขาบอกนายกไป
เดี๋ยว
พี่มนต์ให้อะไรอ่ะ
ให้ไปอยู่รหัสเมืองเลยกัน
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้
เหรอ
ส่งมาความคือ
นะอันนี้นะลูกนะที่ถูกสามตัวเนาะ
มันก็สี่ตัวพอดีเนี่ย
เหรอ
เจ้าวิญญาณทั้งสอง
เมืองเลยอ่ะ ก็ต้องไปดูไปรษณีย์
เจ้ายังเป็นเด็กน้อยที่มีวิญญาณอัน
อะไรเลย
นี่นะ
บริสุทธิ์
รหัสเมืองเลยเมืองอะไรกันไปดูดิ
พี่มนต์คะ
เหตุที่เจ้าต้องมาประสบกรรมในครั้งนี้
ใส่เครื่องเยอะ
ก็เพราะกรรมเก่าที่เจ้าได้
นี่เห็ดเพาะด้วยว่ะ
อ่ะ
ก่อเอาไว้ในชาติปางก่อน
ต่อเลย
เห็นได้ไหมบางทีเห็นแตะกอนเคยกินอยู่เห็ดเพาะ
มาถึงตอนนี้
อ่ะมานะ เอาอะไรเอาลูก
เจ้าจะได้ไปจุติใหม่ยังโลกมนุษย์บัดเดี๋ยวนี้
เอาดีๆเลือกดีๆด้วย เนี่ยอยู่เนี่ยไม่ได้แอบด้วยล่ะเอา
ไปจุดเลย
แม่ผัว
เอาไหนเอาไป
ไม่เอาวางลงเหรอ วางลงมาดิ
ใครก็ได้วางไม่วางก็ขอให้มันจับของมันเออพอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวให้กินเนาะ
กินแล้ว
ต้องมีซ่อนด้วย
นะ อ้าว
ตราบเท่าที่มนุษย์ยังลุ่มหลงมัว
ดีมาก
น้ำหวาน
และขลาดเขลาเช่นนี้
น้ำหวานจ๋า
ตอนนี้พี่ยังอยู่มันไล่ให้ก็มาเอาไอ้น้ำหวานบอกอีนี่กว่า
อร่อยจัดเลยว่ะ
ไม่เอาคุณปุ๋ยขอเหอะ
อ่ะ
คุณมนัสนั่นแหละ
วันเลือกเองอ่ะสุดท้ายแล้วนะลูก
ไปหน้าตาดี
อ้าวเลือกเองเลยชอบไหนเลือก
แหมรีบเลยนะไม่ต้องเปลืองเติม
อ้าวมือถือให้อีกอ้าวเลือกดีๆได้ยัง
ใจคอจะหลอกคนเดียวไม่เผื่อแผ่มาถึงปุ๋ยบ้างเลยเหรอ
บ่ได้ละเอามาปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน
ไอ้มน
ตื่นแต่ละกู
เฮ้ยเอาออกมาดิ
อืมโอเค
ไม่ทันหมาเลยตบ
ตบเลยตบเลย
ตบเลยเดี๋ยวมีตบ
ตัวนี้ตัวสำคัญ
เดี๋ยวพี่มนต์ไม่ให้ข้าวนะน้ำหวาน
ตัวนี้แท้แท้
เดี๋ยวไม่ให้กินเลยนะ
ให้ถูกนะลูกน้ำหวาน
สามตัวนะสามตัวนะ
แน่นอนยกมือยืนยัน
อันนี้นะอันนี้ไม่กินอันนี้ไม่เอา
อะไรสะกิดทำไมไม่ได้คันเอาลองสะกิดสักคำเลยโอ้
อันนี้ไม่เอา สามตัวนะ
ระวังยางพลาสติกจะให้กินกับไม่รู้
โอเคน้ำหวาน หวาน น้ำหวาน น้ำหวานจ๋า
นั่นพ่น
โอเค หวานยังลูกอ่ะ
มันกล้าไปยัง
ข้าวแล้ว
น้ำคุณ